สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พศกับพาพี่พาน้องมาที่วัด
ย่านมาทุกคนว่ามันงู
ป่าโนนจำปาครับกับพอดีมาพ่อจานตีอยู่นี่แหละครับ อดีตพระตีเนาะครับ เพิ่นก็มีแนวทางดีๆฝากพี่น้อง FC ครับ หลังจากที่เพิ่นสึกมาแล้วครับ เอาส่วนสิได้แนวทางตัวใดพี่น้องก็
สองคนแล้วว่านี่
ตามพศมาครับ ไปฟังไว้เบื้องน้ำกันครับ
ใจบ่ได้เลยตัวนี้
ยังมาย่านน้ำอยู่ที่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้บัดนี้สิเอิ้นบัดนี้จะเอิ้นจากพระอาจารย์ตีเป็นจารย์ตีเป็น
สวัสดีค่ะ
เป็นจานตีธรรมดาเป็นคนธรรมดาแล้วบัดนี้
อาจารย์ตี
ตะกี้บ่แม่นคนเป็นพระ
ตะกี้เป็นคนพระ
ตะกี้ว่าเป็นคน
เว้ามวนซื่อๆเด้อค่ะ
เอาได้เห็นหน้าตากันแล้วเนาะค่ะ
แมน
นี่ล่ะ
แล้วก็ได้ล่าศึกขาล่าเพศ ออกมาทำหน้าที่ ที่ก็ขวางไข่ไว้ คือว่า มันหอดปางมัน
อืม
กราบล่าครูบาอาจารย์ล่าสิกขาแบบดีๆนั่นละ ล่าแบบที่ว่า เข้าตามออกตามประตูแบบเหตุประเภทนี้ เอาว่าอะไรออกแบบออกเข้า
อาจารย์อันซื้อตั้งแต่ตอนใดค่ะ
ก่อนสิเขาย้ายออกจากวัดนั้นมาอยู่น้ำ หลวงปู่ครูบาอาจารย์อยู่ได้ประมาณครึ่งเดือนแล้วมั้ง ก็เลยจังได้ล่ะ
ก็ได้ลาสิกขาแม่นบ่ค่ะก่อนเข้าพรรษาแม่นบ่ค่ะ
มัน คำว่ามันเบื่อ กับมัน เบื่อมันจังได้ล่ะ เน่นก็เป็นแล้ว เจจิก็เป็นแล้ว เจ้าอาวาสก็เป็นแล้ว
ค่ะ
บ้านนี้เลยคิดฮอดด้ามบักโจก
บ้านเนี่ย น้ำบักยกบ้านนี่
เพราะว่ามันมีอันนั่นเด้เหลือหน้าที่ของพ่อแมันบ่
แมน ละกา คันเฮาทางพระเฮาสิปล่อย จังสี่มันก็ลำบากป่านนี้เดี๋ยวก็จะเจออันนั้นอันนี้
ค่ะ
โอ้ยเป็นพระเป็นจังสี่ เฮ็ดมันก็นั่นเอาจังสี่ละมันต้องคอยอันนั้น เฮาเป็นโยมเฮาสามารถเฮ็ดเล่นจังสี่ได้
ค่ะ
เอาไว้ไผกาว่าเฮาอะไรเด้มันต้องอาวัต
ค่ะแม่นอยู่ แต่ว่าตอนนั้นโด่งดังค่ะก็คืออันที่ว่าผีหิวป่ามาท้องอยู่ป่าเนาะจ้ะ
แมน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 
57เนี่ยก็ฮึตัว
แมน สามารถตลอด
เลขตัวใดก็ฮึวันน่ะไหมที่ว่าผีหิว
ไอ้ จำได้ก็759ว่ะ
อ๋อ 759
งวดแรก 759
จนได้ตั้งฉายาพระอาจารย์759
759ก็ผู้มาเปิดที่แรกก็มันเพิ่นเจหมู่นี่ล่ะ
ตั้งแต่มาบวชอยู่นี่ที่เนาะจ้ะ
แมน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 
มาพ้อกันโดยบังเอิญ
พอตัวเอิญหมู่ตา เลี้ยนสมัยเลี้ยนแต่เป็นเด็กหน่อย
ค่ะ
แล้วก็มีเพิ่นเขาจุลีหลายหลายหลาย ผู้ตายจากกันไปก็มีขี้คันหายใจ
เอาอันนี้ก็คือ
หลายคนเนาะ
เว้าความมัน
จำไม่ได้
เว้าความ
นั่นใน FC ฟังเพราะว่าตะกี้เฮาไปทายนะเฮาไปทายเห็นแต่ผ้าเหลืองใช่ผ้าเหลืองเนาะวันนี้นี่หน้าตาของมันพระอาจารย์ตีนะคะ
แมน
นี่แหละเด้อ
วันนี้ก็เลยสิมา
ผมก็
ขอโศกน้ำเพิ่น
ได้ศึกษาลาเพศผมก็บ่ได้ไป บอกไปไสผมก็มาทำสวนดาวเลี้ยง ก็คือว่า ทำหน้าที่ หัวหน้าครอบครัวก็ถือศีลห้าห้าก็เป็นพระได้แปดก็เป็นพระได้10ก็เป็นพระได้จนไปถึง227ได้หมด เพราะว่าพระอยู่ในใจเฮานี่แหละ แต่ว่าก็จะเริ่มคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์มาถึงมาไว้ไปใส่กะขัง แต่ว่า พยายามผู้ใดเป็นพระภิกษุพยายามจะเบิ่งหม้อ เพราะว่ามันบ่คือสมัยก่อนการเบิ่งหม้อ มันเป็นเหรียญมีสองด้าน เพราะว่าโซเชียลมันไหลก็ให้ถ้ากันระวัง ก็เกิดผู้ร้องก็มีอันนั้นก็มี บอกเลี้ยงตรงเขาใช้ความฝันเนาะผมฝันว่าบ้านที่อุดรไฟไหม้ ไหม้ตาหนาบ้านโดนไปไหม้บ้านเลขที่ บ้านนี่ คุณหนิงก็เลยว่า ก็เลยด่าลูกว่าเมจิเล่นไฟหรือเปล่าไฟไหม้บ้าน ไฟกันดับ ลูกสาวเลยว่าไม่ได้เล่นหนูไม่ได้เล่นว่า
ไฟใหม่หมดหลังเลย
แม่น
ผู้แม่ก็เลยไปให้ลูกว่าลูกเล่นไฟให้ไฟใหม่เฮี้ยน
ให้ลูก เขาก็เลยว่าอย่าไปด่าลูกมันไม่ได้เล่นตัวไม่ได้เล่น ผู้เมียศูนย์ ผู้ลูกกะว่าหนูไม่ได้เล่นเพราะว่ามันก็มักเล่นไฟอยู่แล้วแข็งๆลูกสาว
ค่ะ
ก็ดับได้พอดี บ้านเลขที่เฮียนนั่น283
บ้านเลขที่บ้านน่ะ
จ้ะ283บ้านเลขที่บ้าน
จังแต่น้องบ้าน งามแต่น้องบ้าน
ฝันไฟไหม้บ้านเนาะ
แม่นไฟไหม้บ้าน ไฟไหม้บ้าน
เบิ่งว่าหลังจากที่ อาจารย์ตีซื้อออกมาแล้วเพิ่นจะฝันแม่นคือตอนเพิ่นบวชบ่นะคะก็
ห่วยปกติว่าแบนที่พ่อได้ผิดศีลแหม มี
ว่า
อัดเป็นพระดีมันก็ยัง แต่ยศวัดทั้งโลกเนี่ยเฮามันไง
ค่ะ
โหเขาก็สิบ่ได้ว่า YouTube พร้อมโอ้ยพระไป อันนี้มาโลดไผว่า กับปั่นกับปั่นนี่ เพราะว่า
ฝันเนาะค่ะมันเป็นความฝันแหม
ฝัน แล้วก็ขอฝากสองตัวไว้นำเด้อ
ค่ะสองตัวนี้ได้มาจังไหนค่ะ
90
ได้มาจังไหน
จังไดล่ะเนาะ
มักเป็นเลขมักบ่
มันก็บ่มักล่ะ ฝันว่าเขา เอาไข่มาให้เขาเนาะพวกเขาศูนย์บ่
โอ้ไข่เนาะ
ไข่
ไข่ออกมาเก้าหน่วยไข่มันก็กลม
แมน
ก็เป็น90
แมน
283
อันนี้ฝันคือก่อนไฟสิ <coughs> ก่อนสิฝันว่าไฟไหม้บ้าน
นั่นละเฮาเอาซ้ำนี่ละ น้อยๆแคนๆ
ถือก็ให้
ถือกระถือเฮาจะไปเอาย่าไปหางวาว
จ้า แต่ว่าขออนุญาตแยกให้เพิ่นตัดให้เพิ่นสองตัวเนาะในสามตัวนะ283ก็เป็น28
283ที่
23กับ83เนาะค่ะ
กะเบอร์โทรผมบ่มีเด้อ ถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภ ก็ขอ ให้ทุกคน มาซอยสั่งในเด้อสั่งวัดป่าโนนจำปา
วั ดป่านนจำปาโอเคแค่นี้เพิ่น
อ๋อจานตีนี่อยู่นี่มันมาค่ะอยู่วัดนั่นจำปา
อยู่นี่ก็คือว่าครูบาอาจารย์มาให้ไปใส่ให้อยู่นี่
มันซึกแล้วก็
อยู่น้ำเพิ่น
ยังอยู่วัดคือเก่า
อยู่ยังปฏิบัติครูบาอาจารย์
ค่ะ
เวลาเกิดเหตุเพราะว่าช่วงนี้ ก็คือจังเขาเคยเห็นเป็นข่าวผู้สิแจงก็มีอันนั้นก็มี
ค่ะ
เป็นว่าหลวงปู่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮา
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างจัดฉากได้ ถามว่าพระสงฆ์องค์เจ้าเฮาก็ให้ระวัง การดูหม้อดูดวงก็ยับว่าเป็นตะดูดอก เพราะว่ามันคือแต่สมัยก่อน สมัยนี้มันโลกโซเชียล ดูไปดูมาไปว่าโอ้ยหนูเป็นยังกันผัวเอาผัวได้กระตาย เขาสิตายมั่งเขา นั่นละผมก็เตือนไว้
จ้า
อาบน้ำมนต์เขาก็ต้องอาบเพราะว่า มันอันตราย แต่ก่อนมันมีโทรศัพท์
90
มือโทรศัพท์ก็คือจังเขาเห็นเป็นข่าว ผมก็ขอ
ของลูกจิต
จบแต่เพียงแค่นี้เนาะ
ค่ะก็ขอบคุณเนาะค่ะ
แล้วก็ ขอบคุณทีมงาน YouTube ทุกคนแล้วก็ FC ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ ให้เฮาเป็นแนวทางเด้อ อันนี้ผมก็บ่ฮู้คนบอกทุกทีเนาะ อยู่วัดป่า
คนหมุนอยู่บางกอก
ก็อย่าลืมผู้ใดมีโชคมีลาภ ก็อย่าลืมมาสร้าง โรงครัวซอยครูบาอาจารย์เด้อแล้วก็กุฏิเพิ่นก็ผุผุพังพังเซ่เซ่ ปุ่นให้ก็คนเมา
แม่นอยู่ค่ะ
<coughs> ขั้นใส่ไม้ปวกมันก็ให้ นั่นละ
ฉันใส่เล็กสนิมก็กิน
ผมว่า ครับ
พระอาจารย์เพิ่นก็เลยใส่กฎ
<laughs> แม่น ผมกะ ปฏิบัติกับยุน้ำผู้บาอาจารย์ที่เก่านั่นแหละยามมื้อแลงผมก็ได้ไปออกเที่ยวเตไส ถือศีลหากับว่าหมอในกามก็คือว่าบวชแต่เมียก็ควงผัวเดียวเมียเดียวดีที่สุด
ค่ะ
นั่นแหละสถาบันครอบครัวก็สิดี
ดีดีดี
เดี๋ยวกันก่อนจะล่าลง
เฮา
ถือให้ FC เพิ่นได้เบิ่งนำแน่จ้ะ
ถือตัวเลขไว้ให้แน่อาจารย์นี่
หนูบ่ถือบ่
ฮะ
ว่าแม่นนั่นบ่ได้บวชแล้วก็สิถืออยู่
ก็ว่าละ จวดตัว
นี่นะคะ เป็นความฝัน ฝันว่ามีคนเอาไข่มาให้เก้าหน่วย เพิ่นก็ว่า 9009 ก็ฝากไว้นำแน่ ส่วนฝันล่าสุดก็คือว่าไฟไหม้บ้านเนาะค่ะ
ไฟไหม้บ้าน
บ้านเนี่ยบ้านเลขที่ 283 ส่วน 28 23 83 แอดก็จับแยกให้เนาะค่ะ จับหมุนอยู่ในนั้น
ทางทีมงานตัดให้ ทางแอดมินจับ
อาจบ่ได้เด้ 555 5 ล้านบ้านเลขที่อันทางเขาบ้านผู้โอนเนี่ย โอ้ บ้าน
บ้าน
ยาย
ทางเขาบ้านแม่ยาย
มันก็บ่แน่ ให้เฮาฮู้จักกลับหัวเอา
อ๋อ 9060 ระวังแน่เด้อค่ะ
เออ เอานั่นเอา
9 กับ 6 ให้หมุนเอาเนาะ
ให้พากันเล่นหอมคอหอมปากหอมคอ ให้แค่ว่าเล่นหอมปากหอมคอ จะไปขายนามาเด้อ บ่มีนาเฮ็ดติพวกเจ้า
บ่ได้ว่าให้ขายบ้านขายนามาซื้อเนาะจ้า เป็นแนวทาง
เสี่ยงเนาะ แนวทางไปเสี่ยงลอตเตอรี่ เพื่อมันโชค
ค่ะ
เพราะว่าผมก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใด ผมก็บ่ได้ไปหาซีนางที่หมุนคลอกคลอกคลอกเนาะ
คันบ่ถืกก็อย่าให้มันเดือดร้อน
แม่น
คันถืกก็ให้มีพอได้ใช้ได้จ่าย
แม่น
เหลือใช้สอยแล้วอยากทำบุญ
เหลือใช้สอยแล้วก็ทำบุญแน่
เนาะจ้า
แม่น แม่น แม่น
ค่ะ
ผมก็บ่ขอหยังหลายดอก เพราะว่าผมก็จำเบอร์โทรผมบ่ได้ เพราะว่าขอให้ถืกให้มาซอยวัดนี่ละ วัดหลวงปู่คำตา
วัดป่าโนนจำปา
วัดป่าโนนจำปา มาซอยเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผมมีครูบาอาจารย์ที่ผมนับถืออยู่
จ้ะ
สามองค์ คือว่าหลวงปู่คำตา แล้วก็ครูบาอาจารย์สม แล้วก็ข้าขอฝากเลยนะ เอาแค่นี้ละ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่าย 2
ไหน
บ่ายโมง บ่าย 2 อาจจะได้ 2 โมงครึ่ง